ม่วนบ่มีไปตลาดม่วนบ่
ปาก
ฝากงงสบายดีน้องมีทั้งหลัง
<laughs>
อืม
โดย อ่าแม่เพว่าเพิ่น <laughs> สาวเพว่าเพิ่นพี่น้องเลย อ่าพอดีว่า
มามามาเจอกันอยู่ตลาด
แม่นพากันนัดกันอยู่ตลาดพี่น้องเลย ที่แรกก็ว่าสิไป บ้านเพิ่นเนาะแต่ว่าเพิ่นกับมาซื้อเครื่องซื้อของ อ่าให้สร้างเพิ่นพี่น้องเลย
ซื้อกับกับข้าว
ซื้อกับข้าวเนาะ
ข้าวเมื่ออยู่ตอนนี้ก็เริ่มแล้วเด้นี่สิบเอ็ดโมงแล้วเด้
พอดีแหละสิบสองโมงนั่นกินจังกินข้าวแซ่บ <laughs> สิบเอ็ดโมงนี่ก็
เอาหิวจัดก่อนจักบาท
แม่นสิบเอ็ดโมงนี่ก็กินได้อยู่แต่ว่ายังหิวบ่คักหั้นนะเอาแบบ หิวคักๆแล้วกินจังแซ่บ สร้างน่ะยังสองคนคือเก่าบ่
แม่
โอ้ย
ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดฮอดขั้นใดแล้วตอนนี้
พาขึ้นลงโค้งหลังคา
โอ้กำลังเชื่อมโครง
อ่า
แม่กำลังจองมือกันแล้ว
อืม
อืม
เล็กนะพ่อบดบ่ฮะ
เด็กในบ่พอสี่ตัว
ยังบ่พอสี่โต
แม่มันคาดได้
อ๋อ วันคานเพิ่นบอกเขาเจ้าไปส่งบ่
แม่
ยังสี่โตบ่พอเนาะ
คือว่าเล็กหลายอยู่เนาะ
อ๋อหลายๆนะเจาะจนเบิดนะฮะเนาะ
แม่ไม่ใช่เรือแต่เล็กแต่น้อยนั่น
อืม
อืม
แต่เล็กใหญ่
สร้างเพิ่นนี่ถือว่าเก่งสมควรแน่นะอัน อันเพิ่นจอดนั่นนั่นน่ะนะเพื่อเบิดเนาะ
แม่นนะ หน้าแดงหน้าดำหน้าลอกเท่าใดเทื่อพุ่นแล้ว เจ็บตาได้ซาแต่เก่าหน้าก็ลอก
แดดแดดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่บ้านดงบักแงวตอนนี้ก็ได้ฮอดครึ่งทางแล้วล่ะ
ฮอดครึ่งทางอันรถทางหน้าอันนี้รถหยังเนาะ
รถอันนั้น
คือรถ
แก่น้ำมัน
ฮะ
รถเขาบรรทุกน้ำมัน
บรรทุกน้ำมันเชื้อไฟบ่
แม่น
โอ้เจ้าพี่น้องเอ้ย
อ่าจังใดก็ไปติดตามรับชมกันอยู่ทั้งบ้านทั้งเฮือนของเพิ่นอีกพี่น้องเลยเนาะ
แม่น
ตอนนี้ก็เข้ามาทางซอยบ้านเพิ่นน่ะ
นี่ เรียบร้อย
โดยก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปรอเบิ่งรอชมทั้งบ้านทั้งเฮือนของ สาวแพรวาเพิ่นพี่น้องเนาะที่ทาง ป่าเพิ่นได้สร้างให้ทางน้องแพรวาพี่น้องเลยเนาะอันนี้ก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปรับเบิ่งรับชมใกล้ๆเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้มาสองอาทิตย์แล้วพี่น้องเนาะ หลังจากที่ว่าเพิ่น ได้ ตั้ง เสาเทคานมื้อนั้นเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็ได้ขึ้นโครงห้างหลังคาแล้วได้พี่น้องเอ้ย อ่ะนี่ก็สิได้ไปเบิ่งใกล้ๆพี่น้องโอ้เพิ่นปิ้นหน้ามาแบบนี้เนาะตะกี้งงๆอยู่แต่มาเพิ่นตั้งเสาบ่ฮู้ว่าสิปิ้นแบบใดเด้ <laughs> โอ้ใหญ่เนาะงามอีหลี
ข้อยก็ยังงง
เออพอขึ้นโครงห้างแล้วก็เข้าใจแล้วบัด
ข้อยก็ยังงงแต่ว่าถ้าได้มีแต่เช้าวันชีข้าวลาบ
แม่น
งงไม่ค่อยก็ได้จะเฮ็ดได้ได้อันนี้เช้าคือเพียงกันหมด
<laughs> เพิ่นยังบ่ทันได้ใส่ดั้งวะอ้าตะคักกะหลีเนาะตอนนี้ยังไล่เชื่อมอยู่ว่าซั่น
แม่นยังบ่แล้ว
ยังบ่ทันแล้ว
ประมาณสิบปลายมื้อคือสิสำเร็จแล้ว
เป็นจั่งใดแม่มินตา
ฮะอันใดเฮือนนี่บ่
เป็น แม่น
โอ้แต่มาบัดนี้แห้งใหญ่กว่าเก่า
เพราะว่าเพิ่นขึ้นโครงห้างมันก็เป็นรูปเป็นทรงมันก็ใหญ่เด้
มันแม่มันเป็นทรงแล้วบัดนี้ อันนี้ก็
งามเนาะ
สิบปลายมือพุ่นแล้วนี่มันเฮงคักแล้วมันสิบปลายมือนี่
โอ้
มุ่งรู้แล้วเลย
อืมมุงเลยแฮ่งคัก
อ่ะอ่ะอ่ะ อันคอยลงงงบ่นะเอ้ยชาวเพิ่นคือบ่เลี้ยงกันนะนี่
อ้าว
เพิ่น
ออกน้ำเลย
เออเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเป็นห้องน้ำอยู่ในหัน
เพิ่นสิเฮ็ด
เออตอนนั้นห้องนอนตัวนี้มันเป็นห้องน้ำห้องห้องน้ำที่
เนาะ เออ
เพิ่นยังสิกั้นเด้เนาะเพิ่นยังสิกั้นใส่บานใส่
เออ เออ
ออกไปเป็น
ตัวช่องว่างมันเป็นห้องโถง
อืมเออนี่เป็นห้องโถงบ่อนรับแขกรับหยังกันกัน
เนี่ย
วางนั่งลิ้นนั่งกิน
เบิ่งเนาะ โอ้
นั่นเป็นเรือนครัว
โอ้เนาะสุดยอดเลยแบบนี้
เป็นเรือนครัวโอ้ค่ะกะลีนี่บ่ได้มาแล้วก็แปลกหูแปลกตาลายพี่น้องเลย
สบายดีเด้อ งามงามเฮือนนี่
ไปเอาอันหมักแตงก่อนเมื่อเพิ่นน่ะลงหรอบ่
มาใส่โครงห้างแล้วแฮงใหญ่เนาะเป็นมูดเป็นทรงรถแฮงคักบัด
แม่
งามนี่พี่น้องเอ้ยอีก สองสาม วันนี่ได้มุงว่าซั่นคือเพิ่นยังไล่เชื่อมอยู่ตอนนี้ไล่ยังจอดโครงห้างเป็นมื้ออื่นนี่คือสิสำเร็จว่าซั่นทางสร้างเพิ่นว่าเนาะตอนนี้กำลังพักเที่ยงเด้อพี่น้องเอ้ยพักเที่ยงสิกินข้าวเที่ยงโอ้แห่ทรายบล็อก
กินกันที่ประเทศก้อนหนึ่งกันครึ่งก้อนสิบ่เบิด
อิ่มก่อนนะบ่
เพราะว่ากินหน่อยห้ามกินหน่อยช่วงนี้นะ
อิ่มไว้
ประหยัดเลย
ประหยัด
โอ้เฮือนเพิ่นยังบ่นั่นประหยัดก่อนประหยัดเฮ็ดเฮือน
คนก็ต้องประหยัดแน่นะ
อืม
กินเดือนหนึ่งนี่บ่เบิดพันหนึ่งครับ
ให้แม่ อันกินนะ
กินนะโชว์แทนก็ยังยากเฉพาะอันนี้แห้งได้บ่ได้กินหยังเลย
<laughs> พอได้เอามาให้สร้างเพิ่นนี่แหละเนาะ
แม่
แม่บ่เฮ็ดกับข้าวเดี๋ยวนี้
แม่
ได้กินเนื้อได้มื้อนี้เพิ่นซื้อมาแต่ตลาดกิโลหนึ่งเท่าใดก็ลืมเลย
แม่นแล้ว
แจนสาม
เป็นตาม
อืมได้ครบชุดมาเฮ็ดแบบก้อยบ่
นับ
ก้อยลาบกินสู่สร้าง
ที่แล้วผมก็แล่นมาแล้ว
นี่บ่รถนี่ โอ้
ชื่อเด้อเลย
อันนี้บ่เลขนั่น โอ้เลขงามอยู่เด้นี่
เลขกี่เข็บ
สี่แปดมันออกแล้วมือน่ะ
เลขกี่เข็บ เลขแบะ
โอ้กระต่าย
ก็ตายแล้ว
โอ้เลขมันออกแล้วมือน่ะเลขลาวฮะ
มันออกมันก่อกี้ มันยากเลย
งามเนาะรถเพิ่นนี่ก็ได้ เพิ่นบ่กล้าขี่ใช่บ่พอ
กล้าขี่ ขี่รถกล้าขี่เด้
<laughs> เป็นแนวใดพาล่มบ่
มันบ่กล้ามันไว้
อืมก็บิตคอยน์ตัวเนาะมันจักมันไวก็ได้
ขี่ขี่สบายกว่ารถดิน
แม่นนั่นแหละ มันก็ขี่นิ่มกว่ากันเด้ สิเป็นเว็บ
มันจูง
สูงแน่เพิ่นก็เพิ่นก็คน เตี้ยแน่ตีนบ่อยากถึงดินแน่ห้วยย้านล้มติเนาะ
เตี้ยคือเฮานี่บ่ได้
อ๋อสองคนเพิ่นบ่สร้างเชื่อมนี่
ผู้เดียวเลยเชียว
โอ้ เพิ่นนี่บ่
นั่นลูกลูกมือดอก
สายเชื่อมเจ้านี่ชื่อเท่าใดบ่คือยาวคักแท้
โอ้แม่สามสิบบ่ได้ซื้อแต่ดอก
อืม
บ่ได้แล้ว
บ่ได้แล้วเม็ดหนึ่งบ่แม่นห้าสิบแล้วบ่จักกลัวแล้วจักเนาะเม็ดละร้อยพุ่นบ่จัก โอ้พี่น้อง สิใส่กระเบื้องบ่แผ่นโลซิ่งเนาะ นอนอยู่นี่เลยบ่นี่ผู้ใดนอนอยู่นี่
โอ้ยมันขึ้นเอามือวันเมื่อวานนี้
เออ ขึ้นน่ะมือจบมืองาม เบิ่งเบิ่งรูปทรงเพิ่นนี่ก็ บ่มีผู้ใดคือเนาะแถวนี้ ถือว่าออกแบบ มาแต่ไกลอยู่เด้นี่ ในหมู่บ้านนี่บ่มีผู้ใดคือเลยพี่น้องเอ้ย ด้านหน้าเด้อพี่น้องเด้อทางนี้เด้อ ด้านหน้าเนาะ มาที่แรกก็งงอยู่ว่าด้านใดเป็นด้านใดพี่น้อง ที่แรกเห็นเสาต่ำทางนี้คิดว่าทางนี้เป็นด้านหน้าแต่อันนี้สิเป็นด้านข้าง คือสิเป็นกระเทิบซ้อนลงเนาะเป็นสิมุงซ้อนลงอีก พี่น้องเอ้ยนี่สิเป็นด้านข้างพี่น้องเป็นทางทิศตะเวนตกเนาะอันนี้ก็ได้ ยังบ่ทันมุงพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าหลังใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยเนาะทางเรือนเพิ่นนี่
พี่น้องเอ้ย
มุงได้แฮงสิ งามพี่น้องเอ้ยนะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนสบายดี